เรียกทั้งคู่ว่าเป็นคู่จิ้นยังอยู่ได้ไหม
จริงๆพวกเราเป็นให้กันทุกสถานะแต่ว่า
เราก็มีชีวิตของเรา ที่จะต้องไลฟ์สไตล์เราไม่เหมือนกันอยู่แล้วสถานะเราทั้งสองโสดตอนนี้
นี่โสดไหม
โสดครับ
โสดไหม
โสดครับ
เฮ้ยโสดทั้งคู่เลยเหรอไม่มีคนเข้ามาเลย
อาจจะมีนิดหน่อยครับแต่เขาก็เหมือนพี่แพทที่เจอเราครั้งแรกเขาก็กลัวรถทัวร์เขาก็กลัว
จริงๆอ่ะนุ๊กเป็นคนที่ถ้าเรารักใครแล้วเราก็ไม่อยากให้เขาโดนด่าเหมือนเดิม
ได้
คือพอชอบสาวหมวยคนนี้ชอบสาวเข้ม
จำได้ ครับ สไตล์พี่
คนละไทป์ ชอบแบบนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่ครับ
เอาดีๆ
จริงๆ
สเปคเขาเลยครับ
แบบนี้นะ
ใช่
เขินอะไรวะ เขินจริงเขินจริง
อยากมีลูกมากอยากมีครอบครัวแล้วด้วยเพราะนุ๊กเป็นคนที่ชอบเด็กมาก
ผมเคยพบรักที่ร้านเหล้า
ยังไงสิ
ซื้อแหวนมาให้เราเราก็ลงรถไปอย่างเท่เลย
แล้วบอกว่า
เราเลิกกันเถอะ
เธอจ๋ากลับมาแล้วจ้ากับรายการที่แบบตอนนี้คอมเมนต์หลายๆอย่างคือ เยอะแยะมากมายเลยนะจ๊ะพี่สาวชาวเน็ตคนนี้คือยินดีรับทุกคอมเมนต์เลยนะคะกับโดนเทเซมาที่แพทแล้ววันนี้นะคะก็คือ เรามีแขกรับเชิญที่แบบโหฮอตมากจริงๆในที่สุดก็ได้เจอเขาสักทีนะคะ ทั้งสองคนดูเนี้ยบดูแบบ
ครับ
เดี๋ยวนี้ยิ่งโอ้โหดูดีขึ้นทั้งคู่เลยบอกมาเลยว่ามีเคล็ดลับอะไร
มีแค่อะไรบอกสิไป
ก่อนอื่นเลยเวลาเราเดินไปไหนมาไหนเนี่ยครับเนี่ยแทบจะไม่ได้เอาโชว์หน้านะครับผมเดินแบบนี้เลย
ใช่
ไปเดินนี้เลย คนอะไรเดินอย่างนั้น
เพราะว่าเราอยากจะโชว์ความเนี้ยบของเรา
เพราะเรา แต่จริงๆเวลาเดี๋ยวนี้เวลาเราใส่ใจเราต้องใส่ใจทั้งหมดถูกไหมตั้งแต่หัวจรดปลายเท้างั้นเดี๋ยวผมขอตามคุณไปดูได้ไหมครับว่าคุณไปทำอะไรกันสองคนไปกันทั้งคู่เลยปะเนี่ย
ครับ ใช่
ได้ครับ
ใช่ครับ
ทั้งคู่เลย
ครับเขาทำผมก็ต้องทำ
เอาแล้วเวลาคุณเดินคุณเดินยังไงครับ
โอ้ยสองมือนะครับ
เดี๋ยวไปดูด้วยกันค่ะ
กังนัมคลินิก พอตอนนี้พวกเราก็มาอยู่ที่กังนัมคลินิกสาขาเดอะมอลล์งามวงวานนะครับก็ก่อนที่พวกเราจะเซไปหาพี่แพทเราก็ต้องมาเลเซอร์กำจัดขนกันซะหน่อย
ใช่ครับผม ซึ่งถ้าใครคิดที่จะเลเซอร์ขนนะครับ
ครับ
ขอให้นึกถึงที่กังนัมคลินิก เพราะที่กังนัมคลินิกนะครับ ใครๆก็สวยได้ และวันนี้เราจะมาเลเซอร์กำจัดขนรักแร้กัน
ต้องบอกว่าที่กังนัมคลินิกเนี่ยเขาใช้เครื่องเลเซอร์ Long Pulse Nd:YAG เลยนะ
ครับผม ซึ่งเครื่องนี้ได้รับอนุญาตนำเข้าจากอย.มีประสิทธิภาพในการกำจัดขนแบบลงลึกถึงราก สามารถกำจัดรากขนทั้งขนเก่าแล้วก็ขนใหม่นะครับ และไม่ต้องกังวลเรื่องขนคุดอีกต่อไป
ว้าว ซึ่งกังนัมคลินิกเนี่ยเขาใส่ใจดูแลและให้คำปรึกษาโดยที่มีผู้เชี่ยวชาญและที่สำคัญนะครับราคาจับต้องได้
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นใครก็สามารถที่จะ เข้ามากำจัดขนเหมือนพวกเราได้เลยและที่สำคัญเลยตอนนี้เครื่องเขาพร้อมแล้วและเราพร้อมหรือยัง
พร้อมนานแล้วครับ
โอเคงั้นพวกเราขอตัวไปกำจัดขนก่อนนะครับทุกคนครับเดี๋ยวจะออกมาใหม่นะ
Let's go.
ข้างนี้รู้สึกว่าชิลมากเลย คือเอาตามความรู้สึกจริงๆนะครับมันจะไม่ได้เจ็บเหมือนกับที่เราจะคิดนะครับมันจะนิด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 เย็นเย็นจักจี้จักจี้อันนี้คือความรู้สึกที่ชัดเจนเลยนะ
เอาจริงๆนะมันไม่เจ็บเลยมันเย็นมันเย็นมันเย็นถ้ามันเย็นปุ๊บมันก็เลยเหมือนความเจ็บมันลดน้อยลงใช่ปะโอ้สุดยอดแป๊บเดียวเสร็จแล้ว สบายมากครับไม่เหมือนนุ๊กธนดลเมื่อกี้นะครับ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนี่ผิวเนียนกริบนี
ใช่ครับ
่
เป็นไงบ้าง ของผมอ่ะ
คือตอนนี้รู้สึกโล่งมากตอนทำก็รู้สึกเย็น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 จักจี้จักจี้
จักรจี้จักรจี้โอ้โหจักรจี้นะ
ใช่ครับถ้านุกทำได้คนทั้งโลกทำได้ครับ
นิด ใช่เจ็บนิดๆแล้วที่สำคัญแป๊บเดียว
ใช่
แป๊บแป๊บปิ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 ๊บเสร็จเลย
ไวมาก หรือพูดรวมๆว่าไวเวอร์
ไวเมอร์สำหรับใครที่สนใจมาเลเซอร์กำจัดขนแบบพวกเรามาได้เลยนะครับที่กังนำคลินิกตอนนี้มีทั้งหมด 28 สาขาทั้งในกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดครับผม
นอกจากมีหลายสาขาแล้วนะครับใครที่อยากทดลองเครื่องเลเซอร์ Long Pulse Nd:YAG นะครับตอนนี้กังนัมคลินิกมีโปรโมชั่นพิเศษเลยเฉพาะลูกค้าใหม่เท่านั้นเพียงแค่ add ไลน์ @กังนัมคลินิกนะครับหรือสแกน QR Code ที่หน้าจอก็ได้รับสิทธิ์เลเซอร์ขนรักแร้ทั้งสองข้างฟรีในครั้งแรกมูลค่า699 บาทแค่นั้นเอง
โปรโมชั่นนี้ใช้ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2566 add ไลน์แล้วมารับสิทธิ์ไปทำด้วยกันนะครับผมเฮ้ทำแล้วรู้สึกดูดีขึ้นมั่นใจขึ้นแล้วก็อย่าลืมบอกต่อด้วยนะครับ
ครับ ใช่
เออจริง ๆ มันก็ต้องใส่ใจ ทั้งหมดแต่ที่นี่เขาเก่งจริงๆนะ
ครับ
ก็คือจริง ๆ ไม่ได้แค่ตรงแบบทุกส่วนเลยนะเขาดูแลทุกส่วนเลย บางคนหน้าแบบโอ๊ย ใส่มากทำมาแล้ว 18 ตัวบนหน้า แต่ลืมเล
ลืมเลย
ลืมเล ก็เลยอดไปเลเลยเพราะใส่อะไรไม่ได้เลยลืมเล
ลืมเลยแล้วไม่ได้ไปเลย
เราก็ต้องดูแลตัวเองหน่อยอันไหนๆมารายการเราคุณรู้ใช่ไหมครับ
ครับ
รายการตอนนี้รายการผมฮอตมาก ตอนนี้ซื้อที่เพิ่ม
ครับ
ไว้ให้รถทัวร์มา
ซื้อที่เหรอครับพี่แพท
ผมซื้อที่เลยให้รถทัวร์มาจอด
คือ ถ้างั้นมาถูกทางแล้วพวกผมก็ชำนาญเหมือนกัน
โอ้ยจริงเหรอ
ชำนาญเรื่องทัวร์เหมือนกัน
เอาจริงเหรอ
มาทุกอาทิตย์เลย
ทุกวันนี้แพทยังสามารถเรียกทั้งคู่ว่าเป็นคู่จิ้นยังอยู่ได้ไหม
เป็น buddy ครับ
เป็นบัดดี้
buddy buddy buddy
คู่จิ้นอาจจะแบบ
เราลด
ไม่เหมาะกับคู่เราละหรือยังไง
ใช่
ไม่ใช่ไม่เหมาะหรอกครับจริงๆพวกเราเป็นให้กันทุกสถานะแต่ว่าทำไมถึงอยากจะมาเป็น buddy ในตอนนี้ที่ผ่านมาทุกคนเขาติดคำว่าคู่จิ้น
อืม
ใช่
แล้วเวลาปายไปงานไม่มีนุกไปเขาก็จะถามว่า
อืม
ใช่ทำไมนุ๊ก
ทำไมปายไปเล่นกับนางเอกคนนี้ทำไมนางเอกคนนั้น
ไม่ไป
ไม่ใช่นุกมายืนอยู่ตรงนั้นอ่ะนุกไปทำไมไม่มีปายทำไมปายไม่ได้ไปยืนอยู่ข้างนุก คือ พวกเราอยากจะ ให้มันกว้างขึ้นกว่าเดิมในการทำงานทุกๆอย่างเพราะว่าเราทั้งสองคนก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่กำลังจะก้าวขึ้นมาส่วนปายนุ๊กก็อยากจะให้ปายไปหาประสบการณ์นุ๊กก็อยากจะไปหา
อืม ก็จริง
ใช่
ประสบการณ์
เพราะว่า
ไปเรื่อยๆด้วยกัน
ที่เราลดจากที่ไม่ใช่คำว่าคู่จิ้นก็เหมือนกันกับลดความคาดหวังของเขาลงมาครับ
เนอะ
ใช่
จากคู่จิ้นอาจจะเป็นคู่จริงไหมเราก็เลยลดออกมาว่า เราก็มีชีวิตของเรา ที่จะต้องไลฟ์สไตล์เราไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ปายอาจจะชอบไปทางนี้นุกอาจจะชอบทำงานแบบนี้นุกชอบการแสดงละครการออก
ก็ทุกวันนี้แยกกันรับงาน
รับงานคู่เหมือนกัน
รับงานด้วยกันเหมือนเดิมครับแต่ว่าในบาง
หมายถึงแยกงานก็มีงานที่ไปคนเดียวนุกไปคนเดียว
ใช่ครับ
มีแจมมา
ถูกไหม
นิดหน่อยใช่
แต่งานหลักคืองานคู่
งานหลักคืองานคู่ใช่ครับ
ซึ่งงานพอแยกกันมันก็จะเป็นคำถามว่านุกไปไหนปายไปไหน
อืม
ก็ดีนะจริงๆอ่ะคำว่าคู่จิ้นอ่ะคือเขาจิ้นกันได้
ครับ
แต่ถึงเวลาเนอะมันก็ต้องมีว่าเราทุกคนก็ต้องโตมีมุม
อืม
ปายก็อยากร่วมงานกับคนอื่นนุกก็อยากจะได้ร่วมงานกับคนอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
อืม
เป็นจิ้นก็คือถ้าเป็นเคมีตรงกันจิ้นกันอะไรอย่างเงี้ยได้แต่ก็อยากให้ทุกคนมีผลงานกับ อย่างอื่นหลายๆอย่างบ้าง
ใช่ครับ
ใช่ครับ
สถานะของสองคน เป็นยังไงโสดไม่โสดโสดไม่สนิทสนิทแต่ไม่โสดหรือยังไง
สถานะเราทั้งสองโสดตอนนี้
นี่โสดไหม
โสดครับ
โสดไหม
โสดครับ
เฮ้ยโสดทั้งคู่เลยเหรอไม่มีคนเข้ามาเลย
อาจจะมีนิดหน่อยครับแต่เขาก็เหมือนพี่แพทที่เจอเราครั้งแรกเขาก็กลัวรถทัวร์เขาก็กลัว เขาก็ตื่นเช้ามาแล้วคราวนี้หน้าฟีดมีแต่เขาอะไรแบบนี้ เขาเลยไม่เข้ามาเท่าไหร่ครับ
แต่มีไหมเอาจริงๆมีไหมมีแต่ถอย
มันก็มีบ้างแหละครับใช่ไหมมันก็พอมีบ้างแต่เหมือนที่ไปว่าแหละเขากลัวรถทัวร์เพราะพวกเราก็
อ่า
แล้วเรา
ไม่แตกต่างกับพี่หรอก
เอ้ยผมช่วงนี้ไม่ค่อย <laughs> ช่วงนี้ผมไหวไปจอดบ้านอื่นก่อนพอดีว่าบ้านผมเต็ม <laughs> คือแบบ
แต่พวกผมเนี่ยมาทุกวันเลยอะ
อ่า
มาเตรียมทุกวันอะ
คือแล้วเรามีไหมอะสมมุติคนเนี้ย
ครับ
เขาเข้ามาแล้วเราก็ชอบ เราจะคุยกับเขายังไงว่าอยู่กับเราอะ มันจะต้องเจออะไรบ้าง แล้วต้องอยู่ยังไงมีไหม
อืม
ยังไม่มีหรอกครับ
ไม่มี
ไม่มีคือ
ใช่
ใช่
ไม่มีใครเข้ามาเลยเหรอ
ด้วยการที่เราทำงานด้วยแหละช่วงนี้
อืม
มีแบบคนที่แบบเราคุยแล้วแบบ รู้สึกดีแล้วแบบอยากให้เขาอยู่ต่อไหม
มีเข้ามาบ้างครับแต่ก็เหมือนว่าอยู่จุดนี้มันก็ไม่ใช่ความสุขของเขาเสมอไปเพราะว่าชีวิตคนเราอ่ะมันต้องการชีวิตที่มันอิสระอยู่แล้ว
แปลว่าถ้าสมมติตอนนี้มีคนเข้ามาเปิดตัวไม่ได้
อืม
ถูกป่ะ
ตอนนี้ก็
ก็ มันก็ใช่แหละเอาจริงถ้า
มา
อ่ะถูกไหม
เกิดมีคนเข้ามาเนี่ย
ใช่
แต่ส่วนมากเขาไม่เข้ามาหรอกพี่
อืม
<laughs> จริง
ทำไมอ่ะ ทำไมเราถึงคิดว่าคนถึงไม่กล้าเข้ามาทั้งคู่คือแบบดูดีแบบแพทว่าต้องมีคนอยากเข้าอ่ะ
ครับ
แต่มันหายากมากเลยนะพี่
หายากมากครับ
หายากมากจริง
เขาไม่มีคนอยากเข้ามา <laughs> นั่งรถทัวร์หรอก
แล้วจะโสดอย่างนี้ไปอีกนานแค่ไหน
ก็ทำงานไปเรื่อยๆครับพี่ทำงานไปเรื่อยๆมันทุกคนมันอยากมีอยู่แล้วแหละเนาะทุกคน
ไม่มี moment อยากมีแฟนเหรอ
ใช่
มันเกิดมามันอยากมีคู่ครองอยากมีแฟนอยากสร้างครอบครัวอยู่แล้วอย่างที่นุ๊กบอกว่าตอนนี้เราทำงานคนเขาไม่กล้าเข้ามาอยู่แล้วเพราะว่าหนึ่งเลยเขาก็ไม่อยากที่จะเข้ามาแล้วก็อยากที่จะ เป็นคนที่โดนด่าหรือให้คนอื่นมาด่าเขา
สมมุติเลย
ก็
มีคนคนหนึ่งเข้ามาแล้วบอกอ๋อไม่ต้องกลัวรถทัวร์เพราะบ้านทำรถทัวร์อยู่แล้ว บ้านเป็นเจ้าของรถทัวร์อยู่แล้ว
อ่า
ไม่ได้อะไรเลยเราโอเคไหมอ่ะ
ถามว่าเรารู้สึกดีไหมที่เขาพูดแบบนั้นเรารู้สึกดีมาก
อืม
แต่ว่าถึงแม้เขาจะไม่แคร์ในอนาคต
อืม
แต่ยังไงเขาก็โดนด่าเหมือนเดิม
อืม
ซึ่งเราก็เป็นคนที่จริงๆอ่ะนุ๊กเป็นคนที่ ถ้าเรารักใครแล้วเราก็ไม่อยากให้เขาโดนด่าเหมือนเดิม
อืม
อืม
เราก็จะบอกเขาว่า เราจะทำงานไปก่อนในอนาคตยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันคุณรอเราได้ไหมอะไรประมาณนี้
อ่า
อ่าแล้วเมื่อไหร่อะรอได้เมื่อไหร่
30-40 ปีผมบอกอย่างนี้
โอ้
เดี๋ยวไปคุยกับกูในหลุมเลย ไม่ไหว คือมันอ่ะบางคนเขาก็จะเนี่ยมานั่งเนี่ยเขาก็จะมีช่วงเวลาว่าแบบอยากแต่งงานตอน30
ครับ ครับ
อยากมีคู่ตอน30 35อะไรอย่างเงี้ยเราไม่มี plan ตรงนั้นเลยเหรอ
นุกเป็นคนที่อยากมีเบบีมากอยากมีลูกมาก
อืม
อยากมีครอบครัวแล้วด้วยเพราะว่านุกเป็นคนที่ชอบเด็กมาก ก็นั่นแหละอนาคตเดี๋ยวมันจะเป็นยังไงนุกขอให้มันเป็นเรื่องของอนาคตต่อๆไปแล้วกัน
อืม
ว่ามันจะเป็นไงต่อไปแต่นุกอะ ชอบเด็กทุกคนจะรู้ว่านุกชอบเด็ก
ใช่ ไอ้เป็นคนชอบเด็กมากแต่
เด็กหมายถึงเด็กเบบี
เด็กอ๋อแถวร้านอ่ะ เรื่องไม่ทัน
เออสมมุติเลยสมมุติอีกแล้วไปแล้วแบบมันเจอจริงๆคนนี้คือใช่นุกก็ใช่ปายก็เออคนนี้ก็ใช่ เราจะยอมแบบ ไม่ยอมไม่คุยกับเขา อย่างนี้หรอเพียงแค่ว่ามันยังไม่ถึงเวลาเราจะทำงานก่อน
ถ้าในอนาคตเราเจอแบบนั้นจริงๆอ่ะเราเจอแบบเฮ้ย คนนี้ ถูกชะตาว่ะชอบมากแล้วเขาก็ชอบกูด้วยอะไรเงี้ย
โอ้ ใช่
มันไม่แน่นะในอนาคตเราอาจจะแบบ
แต่เราอาจจะคุยอาจจะสานความสัมพันธ์อยู่
อาจจะ
อ่า
ใช่ครับแต่ถ้าเจอคนที่
ใช่
มันใช่จริงๆมันบอกว่า
มันใช่จริงๆอ่ะ
อ่า คนนี้พร้อมแล้ว คนนี้ใจสู้พร้อมที่จะรับรถทัวร์พร้อมที่จะอ่านนั่งคอมเมนต์ได้พร้อมที่จะลบแอปพลิเคชันทุกอย่างทิ้งได้
เออ
เพื่อที่มาอยู่กับเรา
ลบทำไมเขาขี้เกียจเล่นใช่ไหมล่ะ
แล้วก็คอมเมนต์หนาเต็มเลย
เอาอย่างนี้สาเหตุที่ทุกคนเหมือน
ครับ
เรื่องแฟนมันเหมือนกลายเป็นเรื่องยากไปเลยอ่ะ
ครับ
มันเป็นเพราะเราเคยเป็นคู่จิ้นใช่ไหม
มันก็จะใช่แหละครับมันติดในภาพนั้น
อืม
อืม
มันติดภาพนั้นถ้าในอนาคตเจอคนที่ใช่นุกว่า
ใช่
มันก็มีได้อยู่แหละเพราะว่าคนเรามัน
อ๋อตอนนี้คุณสองคนยังไม่เจอคนนั้น
ใช่
คุณยังไม่เจอคนที่ใช่
ครับ
ถ้าเราเจอเมื่อไหร่ มันก็คงจะเป็นจังหวะของมัน
ใช่
ตอนนี้บอกไม่ได้อะทำแต่งานยังไม่เจอคนที่ใช่ถูกไหม
ครับ
ผมเคยพบรักที่ร้านเหล้า
ยังไงสิ
ตอนนั้น มัน โต๊ะเต็มเราก็เลยที่ได้ที่นั่งอยู่หน้าห้องน้ำหญิง
อ่ะ
เออ
แล้วคราวนี้ก็จะมีผู้หญิงเข้าเข้าออกออกห้องน้ำบ่อยๆแล้วคราวนี้เราก็เลยปิ๊งสาวคนหนึ่งเลย
เอ้ย
สาวคนนั้นน่ารักมากเป็นหมวยหมวยแล้วก็ดูดียิ้มออกมาแล้วก็
แล้วก็ชอบสาวหมวย
น่ารัก น่ารักมาก
อึมอึมด้วยอึมด้วย
เออครับ <laughs> ใช่
จำได้จำได้จำได้ครับ
พอชอบสาวหมวยคนนี้ชอบสาวเข้ม
สไตล์พี่
คนละไทป์ ชอบแบบนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่ครับ
เอาดีๆ
จริงๆ
อืม
ครับ
หรอ
ใช่ใช่สเปคเขาเลยครับ
แบบเนี้ยนะ
ใช่
เฮ้ยอันนี้
ไอ้ใช่ไหมใช่ไหม
ใจเกาหลีนะ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้รู้นะอันนี้รู้นะ
สไตล์เกาหลี
เขินอะไรวะ เขินจริงเขินจริงคือหมายถึงว่าทรงนี้
ทรงนี้ใช่
แต่ชอบทรงนี้นี่ชอบทรงหมวย
อ่า
หรอตอนนี้ยังชอบอยู่ไหมทรงหมวยหรือว่าแล้วแต่แล้วเหมือนกัน
ตอนนี้ชอบคนที่แบบว่า เดินเข้ามาแล้วเราคิดว่าเขาน่ารัก น่ารักก็คือคลิกเลยทุกอย่างดูเหมือนว่าโลกนี้สดใสมีเขาแล้วก็ดู happy เวลาเจอเขาเดินเข้ามาเฉยๆเราก็มีความสุข
อ่า ก็คือตอนนี้ก็คือสเปคแบบเอาเป็นว่าเจอแล้วถ้ามันใช่เซนส์มันบอกก็คือคนนั้นเลย
อืม อ่า
ผ่านความรักมาแล้วกี่ครั้ง
ผ่านความรักมาแล้วหลายครั้งครับผม
หลายครั้งกี่ครั้ง
อ่า
กี่ครั้งนับไหมได้นับไหม
นับไม่ถ้วนครับ
นี่ ครั้งแรกเริ่มต้นเมื่อไหร่ครับผม
ครั้งแรกเริ่มต้นอยู่ประมาณม.4 ครับ มันเป็นความรักในสมัยวัยมัธยมวัยกุ๊กกิ๊บแบบว่าตื่นเช้ามาเราก็มีกำลังใจที่จะไปรอเขาที่หน้าโรงอาหาร ตอนตกเที่ยงมาเราก็มีซื้อขนมให้เขากินเล็กน้อยมันเป็นความรักแบบ
เออ
ใสๆนิดนึงครับเป็นการ take care ดูแลเอาใจใส่เขาคนหนึ่งแล้วคราวนี้เขาก็เลยตกหลุมรักเราเหมือนกัน
เอ้ย
ก็เลย
น้ำหยดลงหินทุกวันหินมันยังกร่อน
ใช่ครับผม
เขาตกหลุมรักเรานานไหมกว่าจะทำให้เขาตกหลุมรักเราเนี่ย
แป๊บเดียวครับคารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นรอง
นี่ แล้วคบกันยาวไหม4 5 6หรือว่า
4 5 6 วันครับโอ๊ยไม่ใช่ประมาณ2-3 เดือนครับแค่นั้นแต่จะไม่นานเท่าไหร่
ทำไมอ่ะ
เพราะเราเป็นคน กะล่อนนิดนึงครับ
เราไปซื้อขนมให้คนอื่นต่อ
ใช่ ก็ม.4 ก็เปลี่ยนม.5 ก็เปลี่ยนแฟนม.6 ก็เปลี่ยนแฟนไปเรื่อยๆใช่ครับ
เปลี่ยนทุกมอเลย โอ้โห
เฮ้ยฮอตอ่ะ
ของนุกนี่
เริ่มต้นครั้งแรก
เริ่มต้นครั้งแรกน่าจะประมาณม.3
อันนี้ม.4
ม.4
ไว้ม .3
นุกม .3 จริงๆอ่ะนุกต้องบอกก่อนว่านุกเป็นคนที่มีแฟนมาไม่ค่อยเยอะ
อืม
เป็นคนคารมไม่ดีเลยพี่
มีมาคือเราไปจีบเขาหรือเขาจีบเรา
เราจีบเขาเราจีบรุ่นพี่
นี่
ตอนช่วงม.3
เออ
แรกๆเลยเราจีบรุ่นพี่ แล้วเราจีบเขาเขาก็เหมือนกับ กำลังจะตกลงปรงใจกับเรา
อ่า
แล้ววันนั้นมันปัดฉิมพอดีมันเป็นคนที่ชอบลองใจผู้หญิงไง เราก็เลยตัดผมเกรียนเลยวันปัดฉิมอ่ะตัดผมเกรียนอย
เออ
ลองใจทำไมต้องตัดผมเกรียน
ากรู้ว่าถ้าเราตัดผมเกรียนแล้วเราไม่มีผมอ่ะเราไม่หล่อเขาจะรักเราไหม
นี่
สรุปเขาตกหลุมรักหัวปักหัวปั๊มเหรอ
เขาถือของมาให้กล่องหนึ่ง
อ่า
แล้วก็หายไปทั้งวันเลย
เป็นวิกผม เป็นวิกผมถือกล่องมาเป็นวิกผมบอกเออใส่วิกเถอะ
ดอกไม้ดอกไม้
อ๋อไม่ดอกไม้
ดอกไม้ใช่แล้วเขาก็หายไปตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เกือบ14-15 ปีแล้วก็ยังไม่กลับมาเลย
เอา
เข็ดลาบกับรุ่นพี่ก็
รุ่ นพี่
อ่า
เลยมาเริ่มคบรุ่นน้อง ก็ตื่นเช้ามาเราก็จะต้องรีบไปโรงเรียนเพื่อที่จะไปรอเดินเข้าโรงเรียนพร้อมกันกับเขาอยู่หน้าโรงเรียน ช่วงตอนเช้าก็จะไปนั่งคุยกันก่อนนั่งคุยกันก่อนที่จะเคารพธงชาตินั่งคุยกันนิดนิดนิดหน่อยหน่อยก็โอเคอ่ะใช่ครับคบกันได้ประมาณ3
อืม ชื่นใจ
ปี
นานนะ
ใช่ครับเป็นคนที่คบนาน
จนเราจบม.6
ด้วยความเป็นความรักแบบวัยรุ่นแบบเด็กๆเราก็ กำลังฮอตว่ะอะไรประมาณเนี้ยช่วงนั้นเราก็เริ่มโตขึ้น
อืม
เราก็จะขึ้นมหาลัยแล้วก็จะต้องไปมีแฟนอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็เลยทิ้งเขา
ด้วยความ มีความเห็นแก่ตัวก็เลยทิ้งเขาไปบอกเลิกเขาวันนั้น
อืม
รถเราที่เราขับไปเราจะเป็นรถเว
อืม
ฟสีน้ำเงิน
125
ใช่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 125แล้วพี่ก็เหมือนกันกับผมวะเนี่ย
พี่ไม่น่าถามเรื่องมอไซค์กับพี่
ตอนเช้าก็ไปอยู่หน้าโรงเรียนเลยขี่รถไปจอดหน้าเขาซื้อแหวนมาให้พอดี
อื
เฮ้ย
ม
เขาซื้อแหวนมาให้เราเราก็ลงรถไปอย่างเท่เลย
แล้วบอกว่า
เราเลิกกันเถอะ เขาก็ปาแหวนใส่เรา
เฮ้ยเฮิร์ตอ่ะ
และด้วยความโกรธเขาก็ เตะกาบรถผมอ่ะ
เออ
กาบรถหัก
อ๋อ
กราบรถหัก
กาบรถแตกเลย
พอจบจากความรักจากเด็กๆแล้วมันมีความรักครั้งไหนที่จริงจังอีกไหม
ช่วงอยู่มหาลัยครับ
อ่า
ยาวๆเลยจริงจังคือยาวๆ
2-3 ปีเหมือนกัน เลย
เข้าไปแล้วเจอเลย
ใช่ใช่ครับเข้าไปแล้วเจอเลย
เฮ้ยเราก็ฮอตเหมือนกันนะ
ไม่ฮอตหรอกครับก็เป็นคนที่ถ้ารักใครแล้วรักจริง
ไออย่างเช่นที่เข้าไปแล้วเจอเลยเนี่ยคือเราเจอเขาหรือเขาเจอเรา
เราเจอเขาเหมือนนุกอาจจะเป็นคนที่เลือกที่หมายถึงเป็นฝ่ายเลือกเขาไม่ใช่เขาเลือกเรา
อืม
ส่วนมากนุกจะเป็นคนจีบ
ก็คือเหมือนว่าพูดง่ายๆคือเราเป็นคนเข้าไปจีบ
ใช่เป็นคนเข้าหาเป็นคนจีบ
แล้วติด
ติดครับ
มีไหมที่จีบแล้วไม่ติดมีบ้างไหม
มี นุกบอกว่านุกเป็นคนที่ ไม่มีคารมอะไรเลยคือถ้าเกิดสมมติเราจะชอบผู้หญิงคนหนึ่งอะ
สมมติเดินเข้าไปเจอผู้หญิงคนนี้เราชอบเราทำยังไง
สมมติเป็นรุ่นพี่นะพี่ ผมชอบพี่ครับ พี่ชอบผมไหม
อย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ ใช่ครับ
และอย่างคนที่ไปเจอตอนปีหนึ่งก็คือพูดกับเขาอย่างนี้
ใช่ครับ
พูดว่า
โอ้โห
นุกอยู่อีสานนุกก็จะพูดอีสานเขาหักตัวเด้อ ตัวหักเขาอยู่อ่ะ
เออ
แล้วผู้หญิงก็ตอบว่า
โอเค
เฮ้ย ง่ายๆ
ครับแต่ปลายเนี่ยเขาจะเป็นเขาจะเป็นคารมไงคารมเขาจะดี
อย่างเจอคนที่ชอบเราทำยังไง
เหมือนว่าไปสร้างความสัมพันธ์กับเขาก่อนเดินเข้าไปหาเขาชวนเขาคุยเล็กๆน้อยๆแล้วคราวนี้เราก็อาจจะขอเฟซขอไลน์
แล้วเราจะรู้ตอนไหนว่าเดี๋ยวเราจะขอเขาเป็นแฟนละ
อาจจะเป็นตอนที่ เรามั่นใจมั้งว่าเขาก็ชอบเราว่า คนนี้เราก็ชอบเขามากๆเหมือนกันใช่
ใช้เวลานานไหมในการที่เราจะสร้างความสัมพันธ์อันนี้
ไม่นานครับคารมมันดีมาก
ครับผมตกลงใครต้องพูดปะ
เป็นเพื่อนมานาน
ก็แป๊บๆค่ะ แป๊บนึงมันก็คลิกกันถ้าคนไม่คลิกก็คือ
หรอ
say bye เลย
อืม
เนอะแสดงว่าไม่ไปศึกษากันระหว่างคบแต่ให้คบกันไปก่อน
ใช่ครับ
แล้วก็ศึกษากันระหว่างนั้น
ใช่
ถ้าไม่ได้ก็คือค่อยแยกย้าย
อืม
แต่อันนี้คือศึกษากันไปก่อน
ใช่
ยังไม่ยอมให้สถานะอะไรเลย
อืม
อ่า
จนสักพักหนึ่งค่อยให้สถานะ
ใช่
ถูกไหม
ใช่ครับ
เขาก็คนละแนวเวลาคุณแบบไปคอนเสิร์ตอะสิ่งที่เป็นภาพจำของพวกเราเลยคือการเปย์ของแฟนคลับ เป็นปีกบ้างเป็นพวงมาลัยมากที่สุดที่เคยได้ทั้งคู่เลย
อ่า
รวมยอดกันก็ได้เท่าไหร่
7 หลักได้ครับ
เจ็ดหลักใช่
ขนลุก เขาเปย์มากเลยนะ
ใช่ใช่ครับ
เดี๋ยวออกรถให้ทั้งคู่มีไหม
ไม่อันนั้นไม่มีครับมันจะแยกกันไปถ้าให้เดี่ยวก็จะเป็นเยอะสุดก็จะเป็นหกหลัก
ไม่มี
ถ้าให้นุกเดี่ยวปลายเดี่ยวอะไรเงี้ยแต่คู่กันก็รวมๆก็จะเป็นเจ็ดหลัก
อ่า
แต่ถ้าให้นอกเหนือจากนั้นของนุกนะของนุกก็จะเป็นวัว
วัวเขามีฟาร์มวัว
อ่าใช่ครับ ผมเปิดฟาร์มวัว FC ซื้อวัวให้ผม
กี่ตัว
ตอนนี้30แล้ว
เหตุผลของการให้วัว
อยากเปิดฟาร์มมีวันวันหนึ่งนี่แหละที่พูดในไลฟ์สดว่าเดี๋ยวว่าจะซื้อวัวมาเลี้ยงอยู่ครับ ใช่แล้วเขาก็ซื้อมาเรื่อยๆซื้อมาเรื่อยๆแล้วก็ซื้อหมู
ควายอะไร อ่า
คุณเอาไปเลี้ยงที่ไหนนะตอนนี้
แล้ว อยู่ฟาร์มครับขอนแก่นครับ
อันนี้เป็นวัวนมวัวเนื้อวัวอะไร
วัวนมทีแรกก็ซื้อ วัวนมด้วย
ครบ วัวนม
วัวนมมาก่อน
รีดนมกันเพลินเลย
หก ตัว แล้วก็วัวบ้านวัวธรรมดา มาอีก20กว่าตัวแล้วก็แพะ
โอ้
มาอีก5-6ตัวแล้วก็หนูด้วย
หนูอะไร
พี่เคยกินหนูไหม
ย่างหนู
ผมไม่เคยกินหนู
หนูพุกหนูนาอะไรเงี้ย
อ๋อแต่ลูกผมมากินหนูแต่มันชอบกินหนูนา
จริงเหรอ
ผมก็งงกับมันเหมือนกันผมก็งงแล้วใครดูฟาร์มให้ตอนนี้
ตอนนี้พ่อกับแม่ครับ
เก๋นะมิติใหม่สร้างงานสร้างอาชีพเลยนะ
ใช่
จากนุกไปอยู่ดีตอนนี้เป็น
เจ้าของฟาร์ม
เจ้าของฟาร์มของปายมีอะไรแปลกๆเหมือนเขาไหม
มีรอบหนึ่งไลฟ์สดล้างรถนี่แหละ ไม่มีกระมังเลยเราก็เลยล้างรถไม่ได้
อืม
ตกดึกมากระมังเต็มหน้าบ้าน ว่าโอ้ มาจริง
อย่าได้พูด
อย่าได้พูด
อันนี้ผมเหมือนกันนะ มันจะมีวันหนึ่งที่ตื่นเช้ามาถ่ายรูปอะไรสักอย่างเนี่ยแล้วมันไป
วัวอยู่หน้าบ้าน เอากะละมังหน้าบ้านแล้วเราก็ต้อง
ติดถังขยะ
อ่า
ติดถังขยะแล้วถังขยะเรามันจะเป็นถังขยะหมู่บ้าน
อืม
ถังขยะเล็กๆเขาเห็นมันเต็ม
อ่า
ตกเย็นมาถังขยะสีเหลืองตัวเท่าผมเลย เขาสั่งมาให้
น่ารัก
ไม่น่าล่ะ
น่ารัก
แต่ปายก็พูดอยู่เมื่อวานก่อน
เขาอยากได้อะไร
อยากเลี้ยงงูหลาม
โอ้ยเอามากัดข้อตายดิ
โอ้ดีน่ารักก็แฟนคลับน่ารักอ่ะบอกให้แฟนคลับ
มาดูหน่อย
มาดูหน่อยสิบอกแฟนคลับเร็ว
ก็ฝากพี่ๆแฟนคลับทุกๆคนนะครับที่ดูผ่านทางช่องทางของพี่แพทอยู่นะครับฝากรายการแล้วแต่ปายด้วยแล้วกันนะครับผม
อะ
ไม่ใช่ค่ะโดนเทเซมาที่แพทค่ะ
อ๋อ
โอ้ย
ครับก็ฝากพี่น้อง FC ทุกคนนะครับที่อยู่ทางบ้านที่กำลังรับชมนะตอนนี้นะครับผมก็ฝากรายการนะครับนุ๊กธนดลด้วยกันแล้วกันนะครับ
อะไร
โดนเทเซมาที่แพทนะครับผมก็เป็น EP ที่น่ารักมากๆเลย แล้วก็ขอบคุณพี่แพทด้วยที่
ขอบคุณค่ะ
เรียนเชิญเราทั้งสอง
ขอบคุณครับ
ยินดีที่ทั้งคู่มายินดีมากๆถ้ามีอะไรอัปเดตมาอัปเดตในรายการนี้ได้นะ
คนมาออกรายการ ครับ ได้ได้
ได้ครับ
มีแฟนหรือโดนเทเชิญมานั่งตรงนี้ได้อีกรอบหนึ่งนะจ๊ะ
ได้ครับ
เอาล่ะคราวต่อไปใครจะมานั่งตรงนี้นะคะต้องติดตามใน EP ต่อไปโดนเทเซมาที่แพทสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่สนใจเลเซอร์ขนกับกังนำคลินิก เพียงแค่ add ไลน์ @กังนำคลินิก หรือสแกน QR Code ก็ได้รับสิทธิ์เลเซอร์ขนรักแร้ทั้งสองข้าง ฟรี 1 ครั้งมูลค่า 699 บาทครับ
สิทธิ์นี้เฉพาะลูกค้าใหม่เท่านั้นนะครับตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่31ธันวาคมนะครับนี่หรือทำตามที่ขึ้นหน้าจอได้เลย
นี่